เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะขึ้นมาถึงยศนี้นะครับ ยศ Conqueror หรือว่ายศ Con ที่หลายคนเรียกกันนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกแนวทางการขึ้นยศ Con ผมจะมาแชร์เทคนิคประสบการณ์ของผมนะครับ ตั้งแต่ยศ Bronze ยันยศ Con นั่นเอง โอเคครับ สิ่งที่จำเป็นเลยก็คือคุณต้องเล่นได้ทุกตำแหน่ง เล่นได้ทุกตำแหน่งนี่ก็คือไม่จำเป็นต้องเล่นดีนะ แต่ว่าขอให้แค่คุณเล่นได้ทุกตำแหน่งก็พอ เพื่อที่ว่าถ้า ตำแหน่งไหนในทีมขาดอ่ะคุณก็จะได้ไปเล่นตำแหน่งนั้นนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะในแมตช์นั้นโอเคครับ แล้วก็ ควรที่จะมีตำแหน่งหลักตัวละครหลักที่เป็น meta ในซีซั่นนั้นๆนะครับ เพื่อที่เวลาที่คุณเล่นตัวละครนั้นอ่ะมันจะได้เก่งกว่าตัวละครของทีมฝั่งตรงข้ามเว้ยโอเค การเดินเกมนะครับ การเดินเกมนี่มันก็คือวิธีการเล่นของตำแหน่งนั้นๆแหละนั่นแหละ ผมเห็นแบบบางทีคนยศแพลตินัมยศ Diamond เนี่ยยังไม่รู้หน้าที่ตัวเองว่าแบบควรที่จะทำอะไรบ้างนะครับในช่วงตอนนั้นอะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ 5 นาทีแรกเนี่ยใน patch นี้นะ ป้อมเลนกลางและป้อมเลน Dark เนี่ยจะอึด 60% แต่ป้อมเลนมังกรใหญ่อะจะอึด 40% ดังนั้นนะครับ การเล่นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับซีซั่นเก่าๆแหละ ผมจะมาเริ่มที่ตำแหน่ง mage ตำแหน่ง mage นะครับ ในตอนต้นเกมนะ ควรที่จะไปยืนเฝ้า buff ให้เพื่อนเว้ย ให้เพื่อนตำแหน่งป่า ตำแหน่งในการยืนเฝ้า buff เนี่ยอาจจะเป็นฝั่งแดงบ้างฝั่งน้ำเงินบ้างก็เลือกเอา ก็อาจจะเลือก ในจุดที่ไม่มีเพื่อนคนไหนไปเฝ้าอ่ะแล้วก็ไปเฝ้าได้ พยายามมาช่วย gank ที่เลนมังกรใหญ่ใน 5 นาทีแรกนะครับ เพราะว่าเลนมังกรใหญ่มันแตกง่ายเว้ย มันเป็นจุดที่เกิด fight บ่อยมากในต้นเกม เลน Dark Slayer เนี่ยคือมันแตกยาก ดังนั้นมาช่วย gank เลนมังกรใหญ่จะดีกว่านะครับ แล้วก็ ระหว่างเกมเนี่ยพยายามอย่าเดินคนเดียวนะครับ ให้เดินกับเพื่อน ให้เดินกับตำแหน่งโรมมิ่งเพราะจะได้ไม่โดน gank ไม่โดนลุม gank ง่ายๆ จะได้ไม่โดนแบบป่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาฆ่าได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็เวลาเดินเข้าพุ่มอะไรเงี้ย ให้โรมมิ่งเช็คพุ่มก่อน แล้วก็เราค่อยเดินตามเข้าไปนะครับ จะปลอดภัยกว่า เพราะว่า mage เนี่ยตัวมันบาง โอเคครับ มาต่อที่ตำแหน่ง carry ตำแหน่ง carry นี่คล้ายๆกับ mage เลยนะ คือต้นเกมเนี่ยก็ยืนเฝ้า buff ให้เพื่อนหน่อยนะครับ คือมันต้องยืนเฝ้า buff จริงๆนะเว้ย เพราะว่า ถ้าอยากจะชนะง่ายๆอ่ะ คือคนมันจะชอบบุกป่ากันเว้ย บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปบุกป่าของทีมฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ แต่ว่าควรที่จะยืนกึ่งๆหน่อยแบบเฝ้า buff ให้เพื่อนหน่อยนะครับ กันฝั่งตรงข้ามมันมาเวทป่าเรา โอเคครับ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ย เวลาอยู่ในเกมนะครับ ยืนในตำแหน่งที่ป่าตรงข้ามเนี่ยเข้าถึงยาก ป่าตรงข้ามก็คือตำแหน่งป่าของทีมตรงข้ามนะครับ ไม่ให้ตำแหน่งป่าตรงข้ามอะมาฆ่าเราได้ เพราะ carry เนี่ยตัวมันบาง พยายามยืนข้างโรมมิ่ง นะครับ เพราะว่าโรมมิ่งเนี่ยเป็นตัวที่อื่นเนาะ พยายามยืนข้างๆโรมมิ่ง แล้วก็ อย่าเดินคนเดียวนะครับ ให้เดินกับตำแหน่งโรมมิ่งอันนี้คือเหมือน mage เลยนะครับ ถ้าเดินคนเดียวเนี่ย มันจะมีโอกาสโดนเก็บได้สูง ถึงแม้ว่าจะมี skill หนีเนี่ย แต่ถ้ามันมาหลายคนเนี่ยเราก็หนีไม่รอดเหมือนกัน ตำแหน่งป่านะครับ ฟาร์ม buff เนี่ยให้ระวังหน่อยนะครับ หากรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยให้ลาก buff มาจัดการในพุ่มได้นะครับ ถ้าสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่น gank ใช่ป่ะ มันสามารถที่จะมาดึง buff เราไปได้อะทำให้เราฟาร์มช้าเว้ยทำให้เราแบบเกิดช้า เราก็ต้องแบบระวังหน่อยนะครับ แล้วก็ tag creep เลนอื่นได้เพื่อเวลและเงินนะครับ ช่วยตี creep หากเพื่อนไม่อยู่ป้อม เช่นแบบ creep เลนกลางใช่ป่ะ creep เลนกลางมันเดินเข้าป้อมแล้วแต่ว่า mage ทีมเราไม่อยู่ไป gank เลนมังกรใหญ่นี้เราก็ไป tag เลนกลาง tag นี้ในที่นี้ก็คือไปฆ่า creep อะไปเคลียร์ creep ให้เพื่อนหน่อยนะครับ แล้วเราค่อยไป gank โอเคครับ พยายามล้วงตัว damage carry mage และแนวหลังของทีมฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะครับ เพราะว่าตัวพวกนี้เป็นตัวแบบตัว damage ตัวทำ damage ก็คือเป็นตัวที่โจมตีแรงนะครับ เราควรจะเก็บพวกนี้ก่อนเพราะว่าพวกนี้ การป้องกันเนี่ยต่ำมากครับ แบบเลือดน้อยฆ่าง่าย โอเคครับ พยายามให้เพื่อนเปิดก่อนในจังหวะที่ 1 แล้วเราเนี่ยค่อยเข้าไปในจังหวะที่ 2 ก็คือให้เพื่อนเนี่ยไปแบบไปปะทะกันก่อนไปใส่ skill ไปแลก HP กันก่อน แล้วเราค่อยไปเก็บกวาดทีหลังนะครับ มันจะทำให้team fight ของเราเนี่ยชนะได้นะครับ เรียกง่ายๆก็คือให้ฝั่งนั้นอ่ะมันใช้ skill ให้หมดก่อน โอเคครับ ใน 5 นาทีแรกเนี่ย ขอให้ไปเน้น gank ที่เลนมังกรใหญ่นะครับ เพราะว่าป้อม offlane เนี่ยมันอืดนะครับ อาจจะไปบ้างอ่ะไปให้ offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเล่นยากขึ้นนะครับ แต่ว่าเน้น gank ที่เลนมังกรใหญ่ดีกว่านะครับ ส่วนตำแหน่ง offlane ตำแหน่ง offlane นี่ก็คือ 5 นาทีแรกเนี่ยเคลียร์ creep เสร็จแล้วให้มา gank เลนอื่นนะครับ ไม่ต้องไปตีป้อมนะ เพราะว่า 5 นาทีแรกเนี่ย ป้อมมันอึดอยู่แล้ว ตีไปมันก็เสียเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เช่นไปป่วนป่าฝ่ายตรงข้าม หรือว่า gank เลนกลางนะครับ แต่ว่าเลนมังกรอย่างเนี้ยบางทีมันไกลเกินนะ ถ้าไม่ใช่ตัวลิกเตอร์อะไรอย่างงี้ที่มันวิ่งไวนะครับ แล้วก็ควรที่จะเฝ้า buff ให้เพื่อนด้วยนะ เฝ้า buff แบบฝั่งตัวเองก็ได้ เฝ้า buff หรือว่าไปป่วนป่าก็ได้ อันนี้แล้วแต่จะเล่นนะครับ หากเคลียร์ creep เสร็จเนี่ย แล้วไป gank ไม่ทันเนี่ย นั่นแหละก็คือไปป่วนป่ามันนั่นแหละ โอเคครับ หรือถ้าไม่ป่วนป่าก็ไปตีมังกรเล็กก็ได้ แต่อย่าไปตีป้อม ขออย่างเดียวอย่าไปตีป้อม เพราะ5นาทีแรกเนี่ยป้อม offlane มันจะอึดนะครับ มันเสียเวลานะครับ แล้วก็ตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ ออกไอเทมให้เข้ากับสถานการณ์ เช่นเจอมาลอดสเตลเซียนเนี่ย ให้ออกไอเทมล้าง สำหรับไอเทมสนับสนุนนะครับ ทีนี้มันจะแยกเป็นสายแล้วเมื่อก่อนมันจะไม่แยกเป็นสายแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันแยกเป็นสายแล้วก็นี่คือสิ่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับ ให้เราเลือกตามฮีโร่ที่เรา เล่นนะครับ เช่นเราเล่นเป็นฮีโร่แบบสายแท้งเราก็ซื้อเป็นแท้งนะครับ ถ้าเราเล่นในตำแหน่งโรมมิ่งนะ ถ้าใครที่เล่นเป็น mage นะครับ พวก Alice เป็น Alice นะครับ เป็นพวกเซฟิล่าอะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าจะเล่นอารัมก็ได้อารัมนี้สามารถออกได้ 2 แบบนะ คือแบบแท้งกับแบบ mage ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะครับ แล้วก็ใครที่เอา fighter มาโรมมิ่งนะครับ เช่นตัวเวเลสเนี่ยก็ซื้ออันนี้นะครับผม เรามาดูขั้นสุดท้ายกันนะครับ ขั้นสุดท้ายนี่คือมันจะเหมือนกันหมดเลยนะ โอเคครับ มาดูกันที่อันแรกเลยคือโล่ AOE นะครับ โล่ AOE เนี่ยไอ patch ก่อนๆมันก็มีนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่คนที่ออกเนี่ยก็จะเป็นแบบ พวกช้างอะไรพวกนี้ที่แบบต้นเกมจะตัวบางๆหน่อย ออกเพื่อแบบให้แบบอึดขึ้นอะพวกปลาหมึกอะไรอย่างนี้แบบ จากที่อึดอยู่แล้วก็จะยิ่งอึดเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็มาที่ Magic Eye นะครับ Magic Eye นี้ก็คือแหวนนั่นแหละ แหวนเปิด map นะครับ แหวนเปิด map ก็จะมีประสิทธิภาพในการเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนนะครับผม กับการมองเห็นนะครับ แล้วอันที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ล่าสุดเลยนี่คือ slow นะครับ ความเสียหายนะครับ เอาไว้สำหรับ ยิงกระสุนเวทไปยังฮีโร่ศัตรูนะครับ เอาไว้โจมตีนั่นแหละ อันนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทดลองอันนี้ ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้กันได้ครับ หากใครที่แบบต้องการที่จะทำ damage นะ อาจจะต้องมาใช้กับพวก fighter roaming ครับ ใครที่เล่นเวเลส roam เนี่ยก็อาจจะมาออกตรง เพิ่มความเสียหายได้นะครับ โรมมิ่งฟื้นฟูนะครับโรมมิ่งฟื้นฟูนี่คือไอเทม ล้างนะครับ คือ cleansing ล้างสถานะต่างๆนะครับผม แล้วก็ อันสุดท้ายคือ aura buff นะครับ aura buff ก็คือ buff ให้เพื่อนนั่นเองครับ buff ให้กับ เพื่อนๆที่อยู่รอบข้างนะครับ นี่ครับพลังโจมตีบวก 5%และพันธมิตรรอบๆนะครับผม เราจะมาบอกวิธีการออกไอเทมกันนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมี trick อยู่แค่ 2 ชิ้นเท่านั้น นั่นก็คือถ้าเราเจอแบบ พวกที่มี CC เยอะนะครับ เช่นเตียวเซียนเนี่ยก็คือแม่งแช่ทีนึงคือแช่เราแข็งเลยนะครับ เราต้องออกโรมมิ่งฟื้นฟูนะครับ ออก cleansing นะครับ เพื่อที่จะล้างนะครับ เจอมาลอด มาลอดนี่คือเวลามัน ultimate ใช่ป่ะ ultimate ลงพื้นแล้วพื้นมันจะเหนียวเว้ย เราจะเดินช้าเลยอ่ะ เราต้องออก cleansing นะครับผมเพื่อที่เวลาเรากด skill อ่ะจะทำให้เราเดินเร็วขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราแบบออกจากวง ได้รวดเร็วขึ้นครับ แล้วก็ถ้ามันไม่มีพวกตัว CC นะครับ แล้วก็มีพวก Assassin เยอะ พวกตัว Assassin นะครับ ก็ให้มาออก Magic Eye นะครับ พวก Assassin นี่ก็คือพวกนาคลอสนะครับ วูคอง หรือแม้กระทั่งแบบพวกที่ชอบโจมตีในหญ้านะครับ พวกที่ชอบดึงก็คือพวกแก๊กนะครับ ใครที่เจอแก๊กเนี่ยก็สามารถที่จะออก Magic Eye ได้เพื่อที่เวลาเรากดเปิดแผนที่เนี่ยเราจะได้เห็นแบบศัตรูที่อยู่ในหญ้านะครับ เราแบบมันจะได้แบบเตือนให้เพื่อนแบบได้ระวังตัวกันด้วยนะครับผม ส่วนอื่นๆก็สามารถที่จะปรับใช้กันได้นะครับ ใครที่อยากจะได้แบบ พลังป้องกันแบบเยอะๆก็มาออกโล่นะครับ ใครที่อยากจะมาสร้างความเสียหายก็มาออกความเสียหายนะครับ หรือใครที่แบบเจอศัตรูที่นอกเหนือจากที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็มาออก aura buff ได้นะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนเนาะ การออกรองเท้านะครับ อันนี้สำหรับทุกตำแหน่งเลย ก็ แล้วแต่ชอบเลยครับ แต่ถ้าจะออกรองเท้าเพื่อที่จะลด damage ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ให้ดูทีมฝั่งตรงข้ามเว้ย ถ้า carry 2เนี่ยให้ออกรองเท้าเกราะไปก่อนเลย เพื่อที่จะลดแรง damage จาก carry นะครับ รองเท้าเกราะคือนี่ Sonic Boost ลดพลังโจมตีปกตินะครับ จะทำให้เราแบบอึดมากขึ้นนะครับ นี่ลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีปกติ 15% นะครับ แต่ถ้าทีมนู้นทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัว CC เยอะมีตัว mage เยอะแบบ 2 ตัว 3 ตัวอะไรเงี้ย ให้ออกอันนี้เท่านั้นเลย ลดเวลาสถานะนะครับผม นี่ มันจะบวก 110 ต้านทานเวทด้วยเวยแบบเวทมันแบบมันจะทำให้เวทฝ่ายนู้นอ่ะมันเบาเว้ยเช่นแบบเจอป่าฝั่งตรงข้ามเป็น mage อะไรเงี้ยมันก็จะลดไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ในการเล่นในแต่ละยศนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับผมให้เลือกเล่นในตำแหน่งที่ขาด เพื่อเพิ่มโอกาสชนะนะครับ ผมถึงบอกไปข้างต้นว่าสิ่งที่จำเป็นเนี่ยคือคุณต้องเล่นได้ทุกตำแหน่ง โอเคครับ ยศ Bronze กับยศ Silver เนี่ยผมจัดให้เป็นแบบอยู่ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ใช้เทคนิคเดียวกันได้ นั่นก็คือ 2 ยศเนี่ยผมว่ามันเป็นยศที่เล่นง่ายเว้ย เพราะว่ามันจะเจอผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะไปเจอพวกยศสูงที่สมัครใหม่มาเล่นตัวใหม่อะไรเงี้ยอันนั้นคือคุณซวยไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ยศบอลกับยศ Silver มันจะไม่มีปัญหาครับ เล่นแป๊บเดียวมันก็ขึ้นมาโกแล้วนะครับ ผมเลยแบบไม่ลงลึกนะว่ามันต้องควรจะเล่นยังไง เพราะว่าทุกคนก็น่าจะเล่นได้อยู่แล้ว มานะครับยศโกกับยศแพลตินัมนะครับสองยศนี้มีความแบบต่างกันเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย โกนี่ก็คือแบบผมว่า มันจะมั่วกว่าแพลตินัมวะ มั่วกว่าในที่นี้ก็คือมันจะเจอแบบคนที่เล่นแบบเล่นไม่เป็นใช่ป่ะจาก Silver ขึ้นมา Gold แบบเลือกตำแหน่งมั่วอะไรเงี้ยตำแหน่งก็จะแบบมั่วๆหน่อย อันนี้นะครับผมเราต้องพยายามเว้ยพยายามเลือกตัวที่มันแบกทีมได้ เช่นด้วงหรือว่าเวเลสอะไรเงี้ย อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ที่ผมยกตัวอย่างก็คือควรที่จะเล่นตำแหน่งป่า นะครับ ควรที่จะเล่นตำแหน่งป่า เวลาเราแบบเข้าเกมเข้าเลือกตัวละครเนี่ย เรากดด้วงไปก่อนเลยครับ ถ้ามันไม่มีคนที่มาเล่นป่า เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับ คือเอาง่ายๆกดเข้าห้องมาปุ๊บเราเลือกตำแหน่งแบบตำแหน่งป่าก่อนเลย ที่ผมแนะนำตำแหน่งป่าก็คือเพราะว่าตำแหน่งป่ามันเป็นตำแหน่งที่สามารถที่จะคุมเกมได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เป็นตำแหน่งที่แบกได้ง่ายที่สุดแล้ว นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเล่นป่าไม่ได้จริงๆ คุณก็ไปเล่นตำแหน่งอื่นที่คุณถนัดนะครับ ก็นะครับ เน้นดันป้อมนะครับ หากเจอเพื่อนร่วมทีมที่ไม่เก่งนะครับ เราต้องเน้นดันป้อมเลย ถ้าเจอเพื่อนที่แบบเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะ เราเน้นป้อมดีกว่านะครับ แล้วก็ควรที่จะไปป่วนป่าฝ่ายตรงข้ามด้วย เพราะว่าในชั้นยศโกหรือว่าแพลตินัมเนี่ย เขาไม่ค่อยกัน buff ให้เพื่อนเว้ย เขาจะเปิดป่าแบบโล่งๆเลย เราก็ถือโอกาสนะครับ เข้าไปป่วนป่า ให้ป่าตรงข้ามมันไม่เกิด พอมันไม่เกิดแล้ว ก็นั่นแหละป่าฝ่ายตรงข้ามไม่เก่งมัน ก็ตีเราไม่ตาย มันก็ไม่เก่งมันก็คุมเกมไม่ได้เราก็อาจจะชนะในแมตช์นั้นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเล่นกับเพื่อนอ่ะ มันจะชนะง่ายกว่า คือถ้าคุณมีเพื่อนคุณก็เล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับ เพื่อที่มันจะสามารถที่จะสื่อสารกันได้เว้ย เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ การ solo rank เนี่ยมันเจอคนที่แบบหลากหลายว่ะ มันเจอแบบทั้งเก่งทั้งไม่เก่งทั้งมั่วบ้างกวนตีนบ้างแหละอะไรเงี้ย ซึ่งชั้นยศ2ชั้นยศเนี่ยคือจะมีปัญหาบ้างคือคนแบบเขาจะไม่ค่อยแบบใส่ใจกับเกมอ่ะเขาไม่เห็นความสำคัญในเกมเว้ย แบบผมเคยลง rank ชั้นยศแพลตินัมใช่ปะ เจอป่าเว้ยป่าเล่นบัตเตอร์ไฟไปหุงข้าวเฉยเลย ในขณะที่แบบเพื่อนเขา fight กันอยู่แต่ตัวละครคือยืนนิ่งผมก็เฮ้ยทำไมยืนนิ่งวะ พอแบบพิมพ์มาว่าโทษทีครับเมื่อกี้ผมไปหุงข้าวมาโอ้โหแบบอะไรวะนี่คือลงแรงนะเว้ยไอ้เหี้ยลงหุงข้าวขณะลงแรงอ่ะเพื่อนๆคิดดูดิมาถึง ยศ Diamond นะครับผม ยศ Diamond เนี่ยมันจะมีโหมด pick ban เข้ามาเว้ย เราต้องแบบเลือกตัวละครที่เราถนัดไปเลย นะครับเลือกตัวละครที่เราถนัดไป แต่ถ้าหากว่าตัวละครที่เราถนัดอ่ะมีคนในทีมอ่ะเล่นไปแล้ว หากซ้ำเนี่ยให้ไปเล่นในตำแหน่งที่ขาดนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสชนะแล้วก็ ชั้นยศ Diamond เนี่ยก็ ยังไม่ค่อยแบบมีการกัน buff สักเท่าไหร่นะครับจากที่ผมเห็นมามันก็สามารถใช้เทคนิคการป่วนป่าเนี่ยไปป่วนได้นะครับ ต่อมายศ Commander นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับกับยศ Diamond ก็คือเลือกตัวที่ถนัดไปก่อนนะครับถ้ามีเพื่อนที่เลือกตำแหน่งที่เราจะเล่นเนี่ยเราก็ไปเล่นตำแหน่งอื่นซะ นะครับเพื่อที่จะทำให้ทีมชนะเราท่องไว้แค่นี้ครับทำเพื่อดาวนะครับ ต่อมานะครับการเลือกตัวละครนะครับอย่างที่ผมแบบเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้นะครับในยศ Bronze Silver Gold Platinum นะครับ4ยศนี้นะครับให้เลือกตำแหน่งป่าก่อนเว้ยคือกดเข้าเกมมาปุ๊บคุณเลือกตำแหน่งป่าก่อนเลยนะครับหากเพื่อนเลือกซ้ำนะครับหากเพื่อนเลือกตำแหน่งป่าซ้ำให้เปลี่ยนไปเล่นตำแหน่งที่ขาดเพื่อเพิ่มโอกาสชนะนะครับแล้วก็การเลือกตัวละครในชั้นยศ Diamond กับ Commander นะครับให้เลือกตัวละครที่คุณถนัด ให้เลือกตัวละครที่คุณถนัดเว้ย ตัวละครที่ถนัดหมายถึงแบบตัวละครที่คุณเล่นเก่ง ตัวละครที่คุณมี win rate สูง แบบตัวละครที่ win rate แบบ 60% อะไรเงี้ย ถือว่าคุณเล่นเก่งอะนะ 60% อ่ะ ให้คุณอะเลือกตัวนั้นมาเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนในทีมที่เลือกตัวนั้นไปแล้ว เลือกตำแหน่งนั้นไปแล้ว ก็ให้ไปเล่นตัวอื่นในตำแหน่งอื่นที่มันขาดอยู่ เพื่อเพิ่มโอกาสชนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมมีเทคนิคมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับสาย Solo เนี่ย ถ้าเจอทีมดีนะครับ ทีมดีในที่นี้หมายถึงว่าแบบทีมที่แบบเล่นแล้วจบเกมไวมากครับ ประมาณ 8 นาที ประมาณ 9 นาที 10 นาทีเนี่ย ให้ชวนเขามาเล่นอีกนะครับ ในตาหน้าให้เชิญคนที่แบบเล่นเก่งๆนะครับ เอาแบบสักคนที่เล่นดีสัก 2 คนนะครับ คนที่คะแนนสูงก็ได้มาสัก 2 คนนะครับ เพราะว่าถ้าเราชวนมา 5 คนเนี่ย มันจะมีโอกาสที่คนจะไม่มานะครับ แล้วมันจะกดเริ่มไม่ได้นะครับ คนอื่นๆก็จะพากันออกไปนะครับ เอาสัก 3 คนเนี่ยกำลังดี แล้วก็ถ้ามีเพื่อนชวนมานะครับ หมายถึงเพื่อนในทีมที่แล้วชวนมาแล้วก็เข้าไปจอยเลยครับ เราไม่ต้องสร้างทีมเองแล้ว ในเมื่อเขาชวนเรามาเราก็เข้าไปเลยครับ มันจะมีโอกาสชนะสูงเว้ย บางทีเราอาจจะชนะติดต่อกันประมาณ 8-9 ตา 10 ตาก็ยังมีแล้วเลย อันนี้คือจากประสบการณ์ของผมนะ ตั้งแต่ยศ Bronze ขึ้นมาจนถึงยศคอนเลย โอเคครับทุกคน ถ้าคลิปนี้ เป็นประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะบอกว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลย นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ถ้าผิดถูกยังไงเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม หรือว่าถ้ามีความคิดเห็นเนี่ยมีข้อโต้แย้งเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม